จะยกเอาธรรมขึ้นมาดำรง แทนเอกองค์พระศาสดาขอกล่าวแต่โย เป็นสังเขปตามที่ได้เสพ ได้ศึกษาประคับ ประคองฉลองศรัทธา ท่านทานา นาทิพนาบดีพอท่านจงเจตนอฟังเทศกันนิมนต์ฉันนั้นมาเทศ วันนี้ฉันผู้แสดงจะขอแจ้งคดี ว่ากับโยมนะผู้มีจิตโสภณา ว่าการเทศนี้ มีอยู่สองอย่างขอโยมจงตั้ง ปฏิเนปทา ที่เรียก